พระเกียรติก้อง เกริกภพ เลอลบล่า พระเมตตาซึ้งใจไทยทั้งผอง เป็นมิ่งขวัญ พระราชวงศ์คงคันลอง เป็นโพทองเป็นร่มไทรไทยทั้งปวง เก้าสิบสอง พรรษามาตุราช ทรงงานชาติมิหวั่นไหวแม้ใหญ่หลวง สืบสานค่าป่ารักน้ำชื่นฉ่ำสวง งามโชติช่วงศิลปชีพประทีปชน สิริยศยิ่งแล้วแก้วของชาติ สิริราชยิ่งล้ำน้อมนำผล สิริถ้วนยิ่งล่าธราดล สิริล้นสิริกิตินิจนิรันดร์ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประทับทรวงเป็นแบบอย่างที่สร้างสรรค์ พระบารมีเคียงสง่าองค์ราชัน พระมิ่งขวัญขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายสฤษดิ์วิทูล ประธานที่ปรึกษาบริษัท ประชารัฐรักสามัคคีอุบลราชธานี วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด พร้อมด้วยคณะกรรมการ บริษัทประชารัฐรักสามัคคีอุบลราชธานี วิสาหกิจเพื่อสังคม